เทศบาลตำบลอิตื้อ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอเชิญผู้รักในการวิ่งเพื่อสุขภาพทุกท่าน สมัครเข้าร่วมแข่งขันในมหกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ เฉลิมพระเกียรติ 87 พรรษามหาราชา เทศบาลตำบลอิตื้อ ซุปเปอร์มินิมาราธอนครั้งที่ 1 วันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 นี้ เทศบาลตำบลอิตื้อซุปเปอร์มินิมาราธอนครั้งที่ 1 อำนวยการจัดการแข่งขันโดย นายประเทืองบุตรวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลอิตื้อ ควบคุมการจัดการแข่งขันโดย TS Sport 101 ทีมงานจัดการแข่งขัน ระดับมืออาชีพ ประเภทการแข่งขัน fun run 3 กิโลเมตร จำนวน 10 กลุ่มอายุ ผู้ที่ได้รับรางวัล 1-3 ชิงเงินรางวัลและถ้วยรางวัล และเหรียญรางวัลสำหรับ 300 คนแรกที่เข้าเส้นชัย fun run 6 กิโลเมตร จำนวน 8 กลุ่มอายุ ผู้ได้อันดับ 1-5 ชิงเงินรางวัลและถ้วยรางวัล และเหรียญรางวัลสำหรับ 20 และ 15 คนแรกตามกลุ่มอายุ รุ่นซุปเปอร์มินิมาราธอน 16 กิโลเมตร ชาย 12 กลุ่มอายุ หญิง 6 กลุ่มอายุ ชิงถ้วยรางวัล และมีเหรียญรางวัลสำหรับผู้เข้าเส้นชัย เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2557 วันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2557 เปิดรับสมัครนักวิ่งทุกกลุ่มอายุ ที่สำนักงานเทศบาลตำบลอิตื้อ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มีกิจกรรมคลินิกวิ่งเพื่อสุขภาพ บรรยายโดยอาจารย์สถาวรจันทร์ผ่องศรี อดีตนักวิ่งมาราธอนทีมชาติไทย วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2557 รับสมัครเพิ่มเติมตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา ปล่อยตัวนักกีฬา 6 นาฬิกาณจุดสตาร์ทสนามหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลอิตื้อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เทศบาลตำบลอิตื้อ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์
มองโลกทุกอย่างไปในทางรื่นเริง